ฟังจากน้อยขอเวลาจากน้อยสากอนคอยสิว่าเป็นคำก่อนคุณมีนนมันดากามากมมยหลายแทมเฮานั้นแม่สิทำให้ทำเนวใดสิกุ่มขา้าอาตมาสิกาวัวนขงเขาต่อพระคุณ หาปกกาญยะด้บุญสิบุ่นบุญสะนองเบาตามของพระสมมเทศนาเอาไว้จังบากขอที่หนึ่งคือการให้เลท่ทนคุนเดียงตอบตามดาบอกแบบเบื้องเฮาเดียงตอบสนอง เลี้ยงพ่อแม่นั้นจะต้องบบกพองทั้งใดทั้งกายใจสมบวญสิเกิดคุณนควันคามธรรมมดาของคุณเท่าสิใจเบายุ่จากโน้ยหาลังเถือคือจังเด็กหนุ่มหน่อยอ่อยบางบัดหางงน ย้ายเพิ่นเลือดนอนนนูกอังคังหอข,ขอที่สองสิยอยูจากการงานที่เคยสัางพอสังขารเพื่นลุยล่างเพื่นลุยล่างโบก,กาแก่ย้ายพ่อเมสูด,ดอกสู้คำบิกโตไป ปวดพาลาพื้นไว้ให้เข้าวัดฟังธรรมเกียดจะกมทำท่านคู่สู่แนวประสานไว้ขอที่สามดำลุงให้วงตะกุลของท่านได้แก่การก็ตั้งตามแท่พอเมตนใหุ้งสู ในหยุกยยองสู thi, ia, ph á, ph ước, n, ้เสดบุตะคุณจงเพิ่มพูนความนี้ให้เกิดมีมวลพรอขอที่เสียป่าเพืชตวนเป็นคนน้อมถ้าน้อมใจของพ่อแม่ในดือ อย่าได้เห็นโลกแก่ดินเลยดวงบ่ห่วงงานมอนดกพ่อแม่ทานเพิ่นสิแบ่งตามขาบวนประพฤติตนให้สมควรสิหับมวลคุณค่าขอที่าทำบุญสร้างยามเพิ่นว่า เสียบจากฝากกุศลสงให้หาทานดูทิศพนควรเพิ่นหลายมากลนพนเทียพันลาหนาบุตรทีลาจะเนืมเทนตอบสนองสองทาน w าป s a m placam tihkay caing sumr d i s a p พองคนก c e and budna p h อง p ั Execulation s c ี빠� u n j u s t น f i c a t i o n a โอมนะฟังจัก no. น <laughs> ้อยขอเวลาจักน้อยสาก่อนหากข่อยสิว่าเป็นคำก่อนคุณมีนรมนตรากะมากมายหลายแท เอานั้นแม่สิทำรรให้ทำเนวไดสิคุมค่าตามสิกกาว่าวันคงเขาต่อพระคุณหาปาการยะได้บุญสิอบอุ่นบุญสนองเบาตามของพระสมเทศนาเอาไว้ ຈັ່ງວ່າຂໍ້ທີໜຶ່ງຄືການໃຫ້ແລະແທນຄຸນດຽງຕອບຕາມດາບອກແບບເບື້ອງໃຫ້ເຮົາດຽງຕອບຊະນ້ອງດຽງພໍ່ແມ່ນັນຈະຕ້ອງບບົກພອງທາງໃດຖ້າກາຍໃຈຊຸມບຸນສິເກີດຄຸນຄວນຄາ amma ดาคนคนเฒ่าสิใจเบาอยู่จากโลยหาลังเถื่อคือจังเด็กหนุ่มน้อยอ้อยบ้างบัดหางอ ย่าให้เพื่อนเลือดนอนหนุกอังคังโอขอที่ซองสิโยโยจากการงานที่เคยสางพอสังขารเพื่อนลุยล่างเพื่อนลุยล่าบโบกกาแก่ย่าให้พ่อเมสูอกสู้คำบีกโตไปปดพาลาเพื่นไว้ให้เข้าวัดฟังรรเกียจจะกรรมทำ ท่านคู่สู่แนวประสานไว้ข้อที่3ดำรงให้วงตระกูลของท่านได้แก่การก็ตั้งตามแท้พ่อแม่ตนให้ผุงสุนได้หยุกย่องสู่เสิดวงตระกูลจงเพิ่มพูนความดีให้เกิดมีมวลพอ ขอที่เสียปะเพื่อตวนเป็นคนน้อมถ้าน้อมใจของพ่อแม่แน่ดองยาใดเห็นนแกดินในดวงบหวงงาน โมนโดพเมทาเพื่นสีแบงตามขาบวนประพฤติตน้นสมควรเสีอับหมุนคุณขามขอที่หาทำบุญสร้างย่ำเพื่นว่างเสียบจากฝากกุศลรงให้หาทานดุทิศพลควรเพื่นหลายมากลดนพนเทียพันลานะ Ên, à, ng, èn, ốn, ong, àng, ุตธ Và ิลาจะนื่งเทนตอบสนองสองทานหาประกันที่ไขแจงให้สมบูรณยบุกพองคนกระจังได้ยุกยองขันยอเว้าว่าแต่นี้นั่นดอกนา ЗаTA ню ฟังจากน้อยขอเวลาจากน้อยสากอนคอยสิว่าเป็นคำก่อนคุณมีนนมันดากามากมายหลายแทมเฮานั้นแม่สิทำใหรรม้ทำเนวใดสิกุมคา,าตาตมสิก้าววันคงเขาต่อพระคุณ หาปะการยะได้บุญสิบอุ่นบุญสะนองเบาตามของพระสมเทศนาเอาไว้จังบากขอที่หนึ่งคือการให้เลท่ทนคุ้เดียงตอบตามดาบอบแบบเบื้องเฮาเดียงตอบสะนอง เดียงพ่อแม่นั้นจะต้อบ่บกพองทั้งใดทั้งกายใจสมูวนสิเกิดคุณนควันคางธรรมมดาของคุณเท่าสิใจเบายุ่จากลยหานลังเถื่อคือจังเด็กหนุ่มหน่อยอ้อยบางบัดหางอน กายเพิงเลือดฮ้อนน่ะลกอังข้งโอกขอที่2สิยยกจากการงานที่เคยสร้างพ